ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของเด็กในบ้านเด็กกำพร้าก็คือ ไม่มีสายใยแห่งความผูกพันกับใคร ซึ่งวงการแพทย์เรียกว่า Attachment Disorder ซึ่งโรคสายสัมพันธ์ผุกร่อน หรือคนที่วนเวียนเข้าไปเยี่ยมเยียน แสดงความรักความผูกพันนั้นมาแล้วก็จากไป ตอนที่ 3 ผลประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญ สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ด หรือบ้านปากเกร็ด มีเด็กกำพร้ามากมาย และเมื่อมีเด็กมากก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากตามไปด้วย ป้ามนบอกว่ามีเรื่องให้ต้องชวนเปลี่ยนเยอะแยะไปหมด และหลายๆเรื่องก็เปลี่ยนได้ไม่ยาก ทว่าไม่ยอมเปลี่ยนกัน มันกลายเป็นเรื่องที่ถ้าเราคิดถึงผลประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญ มันก็คุ้มที่จะชวนทะเลาะ การทะเลาะต่างๆ ก็กลายเป็นสิ่งที่ป้ามนเรียกว่าตำนานของการเปลี่ยนแปลง ป้ามนบอกว่าที่เรียกเรื่องเหล่านี้ว่าตำนานของการเปลี่ยนแปลง เพราะบางเรื่องเราไม่ต้องถึงกับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเด็ก ก็สามารถเห็นได้ว่ามันมีอะไรผิดไปจากสิ่งที่ควรจะเป็นแน่ๆ และไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่บ้านปากเกร็ดจะใจไม้ไส้ระกำกับเด็กๆ ป้ามนเชื่อว่าทุกคนล้วนมีใจทำเพื่อเด็กด้วยกันทั้งนั้น เพียงแต่บางคนอาจจะเห็นปัญหาเหล่านั้นมานาน และด้วยความที่เด็กมีจำนวนมากเมื่อเทียบกับปริมาณเจ้าหน้าที่ ทุกคนจำต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้น ไม่เว้นแต่ละวัน จนลืมไปว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆ บางอย่างที่ถูกมองข้ามมันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้เหมือนกัน ในตอนนั้น บ้านปากเกร็ดมีเด็กกำพร้าอยู่ประมาณ 250 คน จาก 7 ตึก ซึ่งแบ่งเด็กไปอยู่ตามช่วงอายุ เรื่องแรกที่ป้ามนสังเกตเห็นความผิดปกติก็คือ เด็กเหล่านี้มีพัฒนาการ เมื่อเทียบกับเด็กปกติแล้ว ป้ามนใช้คำว่าโคตรช้า ขณะที่ 3-4 ขวบแล้วยังเดินได้ไม่แข็ง พูดก็ไม่ได้ ป้ามนบอกว่า ป้าทำใจให้เชื่อยากว่าเด็กจะมีพัฒนาการช้าจำนวนมากขนาดนี้มารวมอยู่ด้วยกัน ป้าและทีมเจ้าหน้าที่จากสหไทยมูลนิธิ จึงลงมือประเมินพัฒนาการเด็กแล้วบันทึกไว้เป็นรายๆ จากนั้นก็ใส่กิจกรรมต่างๆ เช่น ช่วยหัดเดิน หัดเล่นเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ รวมทั้งการหัดพูด ใครช้าตรงไหนก็เติมตรงนั้นให้เต็ม 6 เดือนผ่านไปก็ประเมินอีกครั้ง ปรากฏว่าเด็กบ้านปากเกร็ดมีพัฒนาการดีขึ้นอย่างน่าพอใจ อีกปัญหาหนึ่งที่ป้าสังเกตเห็นก็คือในบางตึกมีเด็กตาเหล่ชุกชุมจนน่าสงสัย ซึ่งป้ามนก็บอกอีกว่า ป้าไม่เชื่อว่ามนุษย์ที่ไหนจะเกิดมาตาเหล่แล้วมาอยู่รวมกันเยอะขนาดนี้ ทุกอย่างมันดูเพี้ยนไปหมด ในที่สุดป้ามนก็พบว่า ในห้องที่เด็กๆนอนอยู่มีหิ้งพระอยู่มุมหนึ่งของห้อง และในเมื่อทั้งห้องไม่มีอะไรน่ามอง น่าสะดุดตาไปกว่าหิ้งพระ สายตาทุกคู่ของเด็กจึงหันไปในทิศเดียวกันตลอดเวลาที่นอนลืมตาอยู่ในนั้น จึงทำให้มีอาการตาเหล่หมู่เกิดขึ้น ป้ามนขอให้เอาหิ้งพระออก แล้วเอาโมบายไปแขวนไว้ให้เด็กดูเล่น ในตำแหน่งที่เหมาะสมโดยที่ไม่ต้องชะเง้อจนตาเหล่อย่างที่เคย หลังจากนั้นป้ามนขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนช่วยกันอุ้มน้องๆออกไปข้างนอกให้ได้แดดอุ่นๆฟังเสียงลมพัดใบไม้ไหวบ้าง แต่คำตอบก็คือ ไม่ได้ ใครจะไปว่างอุ้มเข้าๆออกๆกันวันละหลายครั้ง ซึ่งถ้ารู้จักป้ามนเรื่องนี้ไม่จบง่ายแน่ๆป้ามนบอกว่าถ้าอุ้มกันไม่ได้ป้าก็จะอุ้มเองเท่าที่จะอุ้มได้ เขาบอกว่า แล้วถ้าฝนตกล่ะ ป้ามนบอก ก็ตอนนี้มันยังไม่ตกนี่ ถ้าตกก็อีกเรื่องหนึ่ง เดือนนี้ก็ไม่ตกด้วย ว่าแล้วก็อุ้มเด็กออกไปทีละคน สำหรับเด็กที่โตจนเกินอุ้มแต่พัฒนาการทุกด้านยังช้าอย่างน่าใจหายป้ามนและทีมจากสหไทยมูลนิธิ ก็จะพาเด็กออกไปเดินเล่นระยะทางประมาณ500เมตร จากบ้านปากเกร็ดไปถึงป้ายรถเมล์หน้าวัดชลประทานเพื่อให้เด็กได้ออกไปดูรถดูคนแปลกหน้าดูถนนคูคลองที่ต่างไปสักนิดก็ยังดีป้ามนบอกว่าแม้จะเป็นเพียงการเดินระยะทางสั้นๆ แต่ก็สร้างความแตกต่างเล็กๆน้อยๆในชีวิตได้ เด็กๆสนุกกันมากกรี๊ดกราดกันใหญ่ ป้าบอกว่า เรื่องเล็กน้อยแบบนี้ ก็ต้องทะเลาะกันแทบแย่กว่าจะทำได้เพราะต่างฝ่ายต่างก็ห่วงเด็กจากคนละแง่มุม ป้าบอกว่าการไปทำงานที่บ้านปากเกร็ดในฐานะนักพัฒนาการเด็ก ทำให้ป้าได้เห็นความผิดพลาดในสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำกับเด็กตั้งแต่ช่วงแรกของการมีชีวิต หลายเรื่องที่ป้าเชื่อว่าพวกเขาก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่พลังอำนาจของระบบที่สืบทอดวิธีการเดิมๆมาเป็นเวลานานทำให้คนในบางคนหลงลืมอะไรบางอย่าง ป้าซึ่งเป็นคนนอกมองเข้าไปในกระดานหมากรุกจึงเห็นอะไรได้ชัดเจนกว่า และเมื่อเป็นคนนอกซึ่งความก้าวหน้าในชีวิตไม่ได้ผูกติดกับอำนาจในระบบ ป้ามนจึงไม่หวั่นเกรงต่ออำนาจและพร้อมจะฉะกับมัน สมัยนั้นทุกครั้งที่มีแขกไปเยี่ยมบ้านปากเกร็ด ทุกคนล้วนไปด้วยความเมตตาสงสารเด็ก และมักจะไปเลี้ยงอาหารมื้อเที่ยง เมื่อไปถึงด้วยความตั้งใจดีและอยากให้เด็กรู้สึกอบอุ่น มีความสุข กิจกรรมที่ทุกคนกระตือรือร้นที่จะทำเหมือนกันหมดเลยก็คือ การมารุมมาตุ้มแย่งกันป้อนข้าวเด็ก ป้ามนบอกว่า มื้อเช้าและเย็นซึ่งไม่มีแขกไปป้อนให้ กว่าจะทำให้เด็กเล็กคนหนึ่งหยิบช้อนตักข้าวได้ต้องฝึกกันน่าดู ต้องจับมืออ่อนๆของเด็กให้หัดเขี่ยอาหาร ต้องชม ต้องกอด ต้องทำกันสารพัด แต่เมื่อถึงมื้อเที่ยง ป้ามนบอกว่าพอเด็กเห็นแขกก็มืออ่อนเป็นตุ๊กตาผ้ายกไม่ขึ้น เพราะถูกความรักชั่วคราวของมื้อเที่ยงป้อนเสียจนอ่วม ป้ามนคิดว่าผู้ใหญ่ควรกระตุ้นให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ เพราะมันเป็นต้นทุนชีวิตของเด็กกำพร้า เขาไม่มีพลังครอบครัวเป็นทุน เขาจึงต้องแกร่งกว่าเด็กธรรมดา เขาต้องมีความเข้มแข็งและคุ้นเคยกับการช่วยตัวเองไปอีกทั้งชีวิต มื้อเที่ยงแสนสุขเกิดขึ้นทุกวันโดยเจ้าหน้าที่บ้านเด็กกำพร้าก็ไม่ทำอะไร ไม่บอก ไม่สื่อสาร เพราะกิจกรรมนี้เป็นเหมือนวัฒนธรรมองค์กรอย่างหนึ่งที่ทำสืบต่อกันมานานแล้ว ป้ามนทนมองเหตุการณ์นี้ไปสักพัก ก็รู้แล้วว่าต้องทำอะไรสักอย่าง เพราะสิ่งที่เห็นอยู่นั้นมันเป็นยาพิษเคลือบน้ำตาล ยิ่งพอถ่ายภาพไปก็ดูน่ารัก น่าเอ็นดู ทุกคนก็ดูเป็นนางสาวไทยใจงามรักเด็กกันหมด ป้ามนเคยถามนักศึกษาที่ไปเลี้ยงอาหารเด็กที่บ้านปากเกร็ดว่า พรุ่งนี้ทีมนี้ทั้งหมดจะมาอีกไหม นักศึกษาก็ตอบอย่างงงๆว่า ไม่มาค่ะ พรุ่งนี้เรียนหนังสือ ป้ามนก็ถามต่อว่า แล้วพรุ่งนี้เขาจะกินข้าวอย่างไร นับจากนั้นทันทีที่แขกเดินเข้าไปโรงอาหาร ป้าก็จะประกาศเสียงดังว่า ขอความร่วมมือนะคะ ตอนนี้เด็กๆทุกคนกำลังฝึกมาถึงขั้นที่ว่า เขากำลังจะมีความสุขกับการกินข้าวเอง ดังนั้นอยากให้ทุกคนเชียร์เขา ชมเขา แตะมือเขาว่าเขาเก่ง แต่ขอไม่ป้อนได้ไหมคะ แม้จะถูกวิจารณ์ด้วยความไม่ค่อยพอใจว่า เพราะป้าไม่ใช่ข้าราชการจึงไม่จำเป็นต้องสนใจแขก และมีวิธีไล่แขกเก่ง แต่ป้าก็ยืนยันว่านี่ไม่ใช่เรื่องการไล่แขก แต่เป็นเรื่องที่เราต้องให้ความรู้ที่ถูกต้องกับแขก ว่าเด็กๆต้องถูกเติมพลังอย่างไร เพื่อให้เขามีความสามารถในการช่วยเหลือตัวเอง ซึ่งแทบจะเป็นความสามารถที่จำเป็นที่สุดสำหรับเด็กกำพร้าทุกคน ป้ามนเล่าว่าปัญหาอีกอย่างหนึ่งของเด็กในบ้านเด็กกำพร้าก็คือ ไม่มีสายใยแห่งความผูกพันกับใคร ซึ่งวงการแพทย์เรียกว่า attachment disorder หรือโรคสายสัมพันธ์ผุกร่อน เพราะคนที่วนเวียนเข้าไปเยี่ยมเยียน แสดงความรักความผูกพันนั้นมาแล้วก็จากไป สิ่งนี้เกิดขึ้นซ้ำๆ จนความสามารถในการผูกพันไม่สามารถก่อรูปก่อร่างขึ้นมาได้ เด็กส่วนหนึ่งที่เผชิญกับความรักชั่วคราวมาจนด้านชา ก็จะกลายเป็นแก้วก้นรั่วที่เติมความรักเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม เพราะเขาเรียนรู้ว่าอารมณ์นี้มันไม่จีรัง มีแต่ทำให้เจ็บช้ำ แต่เด็กบางคนก็เรียนรู้แค่ว่า เมื่อมีใครสักคนเดินเข้าไปในบ้านเด็กกำพร้า เขาจะต้องรีบวิ่งไปกอด วิ่งไปนั่งตัก ก่อนที่เด็กคนอื่นจะมาชิงอกอุ่นตักนุ่มไป จากภาพซ้ำๆ และอาการที่บ่งบอกชัดเจนว่า การไม่มีใครในชีวิตที่รักเขา และเป็นของเขาอย่างแน่นอน คือปัญหาใหญ่ของเด็กในสถานสงเคราะห์ ที่ป้ามนจึงคิดทำโครงการสายสัมพันธ์ หรือโครงการสส เพื่อระดมอาสาสมัครมาเป็นพี่ชายพี่สาวแบบถาวร 1 ปีขึ้นไป ให้กับเด็กๆ โดยมีคณะกรรมการบัณฑิตรุ่นปี 2529 จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เข้ามาเป็นพี่ชายพี่สาว ร่วมประกอบสร้างความฝันกับป้ามน ในช่วงนำร่องนั้นมีเด็กกำพร้าเพียงไม่กี่คนที่ได้รับเลือกให้มีพี่ชายหรือพี่สาวเป็นของตัวเอง ซึ่งป้ามนบอกว่าเด็กส่วนใหญ่ที่ได้รับเลือก คือเด็กที่มีปัญหาเรื่องสายสัมพันธ์หนักเป็นพิเศษ ตามข้อตกลงทุกวันอาทิตย์ พี่ๆ ซึ่งต่อมาเรียกกันจนติดปากว่าพี่สอสอจะต้องไปเยี่ยมน้องๆของตัวเองเท่านั้น โดยจะหลีกเลี่ยงการเยี่ยมแบบพร่ำเพรื่อกระจัดกระจาย ทั้งนี้เพื่อให้เด็กที่เป็นน้องสอสอเกิดสายสัมพันธ์กับพี่ของตัวเอง และทำให้เขารู้สึกได้ว่าเขามีคนที่รักเขา และเป็นของเขาอย่างแน่นอน โดยป้ามนและทีมจากสหไทยจะอำนวยความสะดวกด้านต่างๆ ทั้งสถานที่ ของเล่น ขนม และน้ำดื่ม ก่อนที่พี่สสจะกลับบ้านในแต่ละครั้ง จะต้องเขียนบันทึกการเยี่ยมเก็บไว้ ซึ่งจากบันทึกเหล่านี้ทำให้เกิดข้อค้นพบว่า เด็กที่มีพี่สสไปเยี่ยมอย่างสม่ำเสมอ มีความสุขสดชื่นเหมือนดอกไม้หน้าฝน พัฒนาการทุกด้านดีขึ้น ขณะเดียวกันพี่สสแต่ละคนก็มีมุมมองต่อโลกและต่อชีวิตที่ลึกซึ้งขึ้น ทว่าผู้ใหญ่ที่บ้านเด็กกำพร้าบางคนไม่ค่อยคิดว่านี่คือโอกาส พวกเขาเห็นแต่ปัญหา เช่น เด็กดื้อขึ้น เพราะเขาเริ่มมีความมั่นใจในตัวเอง ไม่อยากเข้าบ้านหลังจากมีพี่สส เพราะเขาหวงแหนสายสัมพันธ์ที่เพิ่งก่อตัวขึ้น หรือบอกว่าการที่พี่สสเล่นกับเด็กมากเกินไปทำให้เด็กไม่สบาย หรืออ้างว่าพี่สสตามใจน้องจนเสียเด็ก เพราะเขาอาจเหลิงไปบ้างกับการเป็นที่รักของใครสักคนหนึ่ง ซึ่งป้ามนก็นำประเด็นที่ถูกตำหนิมาปรับแก้และลดเพิ่มกับพี่สสทุกครั้ง แต่ไม่เคยถูกใจผู้ใหญ่เหล่านั้น เรียกว่าคุยกันเป็นปีก็ยังไม่เข้าใจกัน วันธรรมดาวันหนึ่งที่บ้านปากเกร็ด มีคู่สามีไทยภรรยาฝรั่งฐานะดีมากคู่หนึ่ง เข้าไปเพื่อรับเด็กกำพร้าคนหนึ่ง ไปเป็นเพื่อนเล่นลูกคนเล็กของพวกเขา เมื่อเข้าไปถึงบริเวณโรงอาหาร ซึ่งมีเด็กกำพร้านั่งกันอยู่เต็ม มีเด็กกำพร้าอายุ3 ขวบคนหนึ่ง วิ่งโผล่เข้าหาคนคู่นี้ ทั้งสองบอกว่า พระเจ้าส่งเด็กคนนี้มาให้พวกเขา และได้ทำเรื่องขอเด็กคนนี้เป็นบุตรบุญธรรม ป้ามนบอกว่า ด้วยความที่ระบบราชการไทยมันอ่อนแอมาก เมื่อได้เห็นตำแหน่งหน้าที่การงานและเงินเดือนของสามีภรรยาคู่นี้ ก็สรุปและตัดสินใจว่าเขาเหมาะสมดีงามไปเสียทุกสิ่งและอนุมัติไป สามีภรรยาคู่นี้ก็หารู้ไม่เช่นกันว่าเด็กคนนี้จะวิ่งเข้าหาอ้อมอกของทุกคนที่เดินเข้าไปในบ้านเด็กกำพร้าแห่งนี้ ป้ามนซึ่งเห็นอาการโผหาอ้อมกอดของเด็กคนนี้อยู่เป็นประจำ จึงคิดว่าว่าที่พ่อแม่ใหม่ของเด็กควรรู้ความจริงข้อนี้ เพื่อที่เขาจะได้ตัดสินใจอีกครั้ง เพราะหากเขาตีความพฤติกรรมโหยรักของเด็กเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า เขาก็อาจจะต้องการข้อมูลนี้เพื่อลองคิดดูใหม่ แต่เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ยืนยันว่าเด็กกำลังจะได้ครอบครัวอยู่แล้ว ป้ามนไม่ควรมีปัญหาอะไร และในที่สุดเขาก็รับเด็กคนนี้ไปเป็นบุตรบุญธรรม เด็กน้อยหายไป1 ปี แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็ถูกพ่อบุญธรรม จูงมือกลับไปส่งคืนบ้านเด็กกำพร้า โดยที่พ่อเด็กอ้างว่าเข้ากันไม่ได้ ตอนนั้นเด็กน้อยไม่ได้ล่วงรู้ชะตากรรมของตัวเองเลย และเดินอย่างมาดมั่น โดยที่คิดว่าแดดดี้พาเขาไปเที่ยว ที่สำคัญคือในวันนั้น เขากลายเป็นเด็กที่พูดภาษาอังกฤษไปแล้ว เพราะครอบครัวพ่อแม่ใหม่ใช้ภาษาอังกฤษกันในบ้าน ป้ามนบอกว่าเมื่อเด็กเดินไปถึงบ้านหลังที่ตัวเองเคยอยู่ เหมือนกับเขาคลับคล้ายคลับคลาว่าฉันเคยอยู่ที่นี่ เมื่อมองผ่านบานหน้าต่างก็เห็นเพื่อนนั่งกันเต็มไปหมด เด็กน้อยร้องขึ้นว่า Look the door please ซึ่งป้ามนตีความว่า ภาพ3 ปีแรกของชีวิตอันขาดแคลน มันอาจจะถาโถมทะลักกลับเข้าไปในห้องแห่งความทรงจำ ที่เขาใช้ความพยายามตลอด1 ปีที่ผ่านมา ปิดมันเป็นผลสำเร็จ แต่กุญแจนั้นเปราะบางมาก แค่ภาพเดียวที่ทำให้ภาพทุกอย่างกลับมาอยู่ในที่ทางของมัน วันนั้นป้ามนตัดสินใจทำในสิ่งที่กฎหมายห้ามไม่ให้ทำ ด้วยการเอาเด็กกลับบ้านของป้าโดยที่ไม่ทันได้แจ้งใคร เพราะคิดว่าสภาพจิตใจของเด็กตอนนั้นไม่สามารถจะกลับไปนอนเตียงที่เรียงกันเป็นสิบสิบเตียงได้อีกแล้ว เมื่อพาเด็กกลับถึงบ้าน ป้ามนพบว่าหน้าผากของเด็กมีรอยแตก ถูกเย็บซ่อนอยู่ในตีนผม เปิดปากดูก็เห็นฟันมีรอยหัก เด็กเล่าให้ลูกสาวของป้าฟัง พร้อมทำท่าประกอบ เพื่อแสดงให้ลูกสาวป้าเห็นว่า แม่ตบหน้าเขาอย่างรุนแรง รุ่งเช้า ป้ามนก็แจ้งบ้านปากเกร็ดว่า บ้านป้ายินดีจะรับเด็กคนนี้จนกว่าจะหาครอบครัวที่สองได้ต่อไป สัปดาห์แรกที่เด็กน้อยมาอยู่กับป้ามน ป้าต้องหยุดงานไปเลย เพราะเมื่อป้าแต่งตัวให้เขาเสร็จ ก็จะพาไปทำงานที่บ้านปากเกร็ดด้วย เด็กน้อยนั่งกรีดร้องเกาะตรงบันไดบ้านป้าไม่ยอมปล่อย ปากร้องลั่น No I want to stay here please don't take me outside เพราะครั้งล่าสุดที่แดดดี้พาเขาออกจากบ้าน คือการพาเขากลับไปคืนที่บ้านปากเกร็ด ป้ามนบอกว่าวันนั้นเป็นหนึ่งในวันที่ป้าโกรธแทนเด็กมากที่สุดในชีวิต เพราะนี่เป็นเหตุผลหลักที่ป้าได้ยืนยันคัดค้านการรับอุปการะอย่างง่ายๆในตอนแรก เด็กที่ถูกคืนส่วนใหญ่จะเป็นเด็ก hard to please และยากที่จะหาบ้านใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ป้าก็ทำสำเร็จ ตอนนี้เด็กคนเดียวกันโตเป็นหนุ่มใหญ่อยู่ที่อเมริกา และกลับมาเยี่ยมป้ามนถึง2 ครั้ง ป้ามนยืนยันว่าป้าไม่ใช่นางฟ้าเทวดา จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ใช้สามัญสำนึกก็น่าจะเข้าใจได้ หลักคิดของป้าไม่มีอะไรซับซ้อน แค่เพียงเราคิดโดยมีผลประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นพื้นฐานสำคัญ มันไม่ใช่เรื่องเลยที่จะเอากรอบของความเป็นรัฐ กรอบของการเป็นองค์กร ไปวางบนชีวิตของเด็กเล็กคนหนึ่ง